ที่ดินตรงนี้อยู่ในแหล่งชุมชนในปี หกห้า เนี่ยต้นยางของทั้งหมดของที่ดินแปลงนี้จะครบ เจ็ด ปีซึ่งพร้อมกรีดได้มีรายรับเข้ามาที่ดินผืนนี้อยู่ที่เดือนละประมาณ สองหมื่น บาทถึง สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน บาท
วันนี้เรามาแนะนำที่ดินดีๆ พร้อมสวนยางพร้อมกรีด ติดถนนคอนกรีตสาธารณะ อยู่ในแหล่งชุมชน ใกล้แหล่งน้ำสำหรับเพาะปลูก ในตำบลคู้ยายหมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา พื้นที่ อี อี ซี ที่ดินแปลงนี้มีขนาด ห้า ไร่ อยู่ในแหล่งชุมชนที่มีผู้อยู่อาศัยอย่างหนาแน่น ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต กว้างประมาณ ห้าสิบแปด เมตร ทางด้านซ้าย ลึกสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ติดทางสาธารณะ ในที่ดินปลูกต้นยางที่พร้อมกรีดได้ประมาณเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านหลังติดห้วยสระไม้แดง ซึ่งใช้เป็นแหล่งน้ำในการเพาะปลูก ด้านหลังที่ดินมีการขุดบ่อน้ำหนึ่งบ่อ สามารถติดตั้งปั๊มน้ำเพื่อใช้ในด้านการเพาะปลูกได้อีกด้วย ด้านข้างมีผู้สร้างที่อยู่อาศัยในพื้นที่ขนาดใหญ่ ล้อมรั้วอย่างดี แยกเป็นส่วนตัวอย่างชัดเจน สภาพแวดล้อมรอบๆแปลงที่ดิน เป็นชุมชนที่มีผู้อยู่อาศัย มีร้านค้า และมีพื้นที่เพาะปลูกเป็นส่วนใหญ่
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออ้ำนะครับ ผมเป็นเจ้าของที่ดินที่จะขายแปลงนี้นะครับ อยู่อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่ดินผืนนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ ห้า ไร่นะครับ โดยที่ดินทั้งหมดเนี่ยผมครอบครองมาแล้วประมาณ สิบ ปี ปัจจุบันที่ดินตรงนี้อยู่ในแหล่งชุมชนมี มีวัด มี โรงเรียนมีสถานที่ใกล้เคียง แล้วก็อายุของต้นยางนะครับอยู่ ราวๆหกปีกว่าใกล้จะเจ็ดปีแล้วประมาณปีหน้าช่วงสงกรานต์ในปีหกห้าเนี่ยต้นยางของทั้งหมดของที่ดินแปลงนี้จะครบเจ็ดปีซึ่งพร้อมกรีดได้ ในเรื่องสวนยางเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยต่อการกรีดเนี่ยทางหน้าราคาที่ปัจจุบันของปีนี้เนี่ยเจ้าของสวนเนี่ยน่าจะมีรายได้อยู่ที่ราวๆขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณไร่ละ ห้าพัน บาทกรณีที่มีห้าไร่เนี่ยก็คือในช่วงปีหน้าหลังสงกรานต์เนี่ยถ้าใครมาเป็นผู้ครอบครองที่ดินผืนนี้รายใหม่ ก็จะต้องมีรายรับเข้ามาที่ดินผืนนี้อยู่ที่เดือนละประมาณ สองหมื่น บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ ที่ดินเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมีถนนเป็นถนนคอนกรีตตัดผ่านประมาณขนาดถนนน่าจะประมาณหก หกเมตร ส่วนด้านหลังเนี่ยมีแหล่งน้ำเป็นเป็นลำคลองสาธารณะแล้วก็ตัว คลองหรือตัวน้ำข้างหลังเนี่ยตรงท้ายที่มีบ่อน้ำเล็กๆที่ในอดีตผมเคยตั้งเครื่องสูบน้ำได้ทางเจ้าของใหม่เนี่ยสามารถตั้งเครื่องสูบน้ำได้เลย นะครับทำให้ไม่ต้องลงทุนอะไรแล้วก็อยากฝากถึงกับผู้ที่สนใจสำหรับที่ดินแปลงนี้ว่าณราคาที่ตั้งขายในปัจจุบันเนี่ยในในณปีนี้ถือว่าราคาค่อนข้างดีมากแล้วก็ตัวที่ดินเองเนี่ยในเชิงธุรกิจเนี่ย return สำหรับผู้ครอบครองคนใหม่เนี่ยน่าจะอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด ปีเพราะว่าในอนาคต ราคายางเนี่ยถ้ามีราคาปรับตัวสูงขึ้นทางเจ้าของก็จะถึงจุดคุ้มทุนเร็วขึ้นครับขอบคุณมาก
หากท่านกำลังมองหาที่ดินดี รูปแปลงสวย พร้อมสร้างผลกำไรตั้งแต่คิด ที่ดินแปลงนี้ถือว่าเหมาะสำหรับท่านที่สุด รีบตัดสินใจและติดต่อหลังจบวิดีโอนี้ได้เลย